ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ
มา
ทวนกันหน่อยไหม
โอ้ยจะทวนอะไรล่ะก็ง่ายๆเลยพี่ไฮสอง
ง่ายๆเลยอ่ะยังไง สองอ่ะ
เบนซ์หนึ่ง
หนึ่ง เย่
แย้กับพี่หนูเล็กยังมีโอกาสได้อีกเต็มสต็อก
แย้ศูนย์หนูเล็กติดลบห้า
ไว้เดี๋ยวมาดูแต่คนที่นั่งนิ่มที่สุดเนี่ย
ไม่จะไปแล้วสองอ่ะ
สบายสบาย
งงเนี่ยได้แบบ
ได้ลูกทีมไปด้วย
คือ
งงๆ
ได้แบบงงแต่เดี๋ยวพอได้ไปครบถ้าปิดเร็วแล้วจะงงเพราะคุณนั่งยาวเลยทีนี้
เออเหงายาวเลยคันนี้
<laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงอ้าวเริ่มครับ
ไม่ไม่มีสิทธิ์ แอะอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีสิทธิ์เลย เชิญเริ่มค่ะ
หนุ่มคนนี้ครับ
ค่ะ
เป็นหนุ่มสถาปัตย์
นี่ไง
หน้าตี
นู่นไง
คิ้วเข้ม
ใช่เหรอ
มีเครา โอ้โหนี่มันสเปคทุกคนเลยดีกว่า
สเปคเขาด้วย
คุณพายครับ
ชื่อพาย
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ตาแบบ
สวัสดีครับสาวๆทุกคน ผมชื่อพายนะครับ
สาวๆทุกคน
ผม เป็นหนุ่มสถาปัตย์นะครับ ผมผิวเข้มสูงยาวเข่าดี หน้าตี๋แล้วก็มีเครา ผมเคยเป็น นายแบบนะครับผมผ่านเวทีแฟชั่นโชว์ของแฟชั่นวีคมาแล้ว อ่า ด้วยความที่ผมเรียนสถาปัตย์นะครับ ผมอ่ะผมชอบการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมครับผม ผมรู้สึกว่า สถาปัตยกรรมกับความรักเนี่ย
หันมา
มีส่วนคล้ายกัน คือในขั้นตอนของการออกแบบเนี่ย
เร็วพี่เลยสเปคใช่เลยสเปคแย้เลย
เราต้องใส่ใจทุกรายละเอียด พอมาในขั้นตอนของการคุมงานอ่ะ
สเปคแย้เลยจริงๆ จริง
เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วพอ
มาจนได้
ขอบคุณทุกคนมากครับ
หมดเวลา
หมดเวลา
เฮ้ยชอบเฮ้ยชอบชอบ
สวัสดีค่ะ
ยังไงคุณแย้เดี๋ยวคุณหันมาคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายเลยแต่พอหันมาปุ๊บคุณชี้อย่างนี้เลย
เฮ้ยชอบ
ชอบ
คืออะไร
ชอบแบบคือดูดูแบบดูสกปรกดูเท้าเหม็นดีอะเออแบบ ด
ไม่ใช่แค่ดูเท้าเหม็นนะกลิ่นก็คุ้งๆขึ้นมาด้วยล่ะ
ี
คือชอบผู้ชายแบบเซอร์
ใช่เพราะเราจบศิลปากรนี่ถาปัตย์ถาปัตย์ที่ไหนคะ
สถาปัตย์มอนเรศวรครับ
มันเลยสวน
นเรศวรเหรอเคยไปออกรบไหมคะเนี่ย
อืม เอางี้ดีกว่าขี้อายใช่ไหมคนขี้อายมักจะมักจะต้องอยู่กับคนหน้าน่ะหนูเล็กมีอะไร present ไหม ขายของหน่อยเร็วคนขี้อายเราต้องบอกกับเรา
เออ ใช่ขี้อายก็ต้องอยู่กับหนูเล็กเลย ชอบเนี่ยชอบหน้าอย่างเงี้ยชอบได้
ชอบไหมมีมีเขาด้วย
มีหนวดมีเขาใช้ แล้วก็แล้วก็หุ่นดีด้วย
หุ่นดีหุ่นดีจริง
ค่ะ ผิวเข้มผิวขาวไม่ซีเรียส ค่
อ้าวเบนคะ
ค่ะ แล้วแต่ ไม่ไม่หนูหนูชอบเป็นคนชอบคนขาวไงขาวตี
อ๋อ เขาค้ำๆหน่อยใช่ไหม
ก็เลยใครอยากได้ก็อ่ะอ่ะอ่ะเอาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขาย
ชอบหนวดหนวดเนี่ยหนวดชอบหนวดชอบหนวด
อ่ะแย้ว่า
แต่ว่าสเปคเขาเลยรู้เลย
แย้ชวนไปลบแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อโยนไปลบแล้ว คุณแม่ดีกว่า คุณแม่ได้เป็นคนปิดจ็อบอดหันมาเหงาเลยนะ
ใช่ อยู่ที่เขาแล้วว่าเขาจะเลือกตัวไหน
ตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไหน
เลือกคนไหน
สิทธิ์กะ
แม่แม่หนูหนูเป็นคน
อ๋ออ๋อจะเลือกคนไหน อยู่ที่สิทธิ์ของเขาและสิทธิ์อยู่ที่คุณค่ะ
จบบัตรด้วย
ก็ดูแล้วกันว่าเขาจะเลือกใคร เพราะถึงแม้คุณจะขี้อายตอนนี้มันเป็นสิทธิ์ของคุณ
สี่สาวเลย
อย่าไปอายที่จะเลือกมีสี่สาวด้วยกัน
ใช่
คุณไฮคุณเบนซ์หญิงแย้หนูเล็กทีมใครดีครับ
แป๊บนะ
แต่ว่าเนี่ยสเปคเขาสเปคเขาเลยสเปคเลย
ผู้ชายครับ
ครับ
ผมผมอยากแพ็คครีมครับผม
ฮะ
อยากอยากช่วยเขาแพ็คครีมครับ
อยากช่วยเขาแพ็คครีม
ครับผม
ทีมหนูเล็กทีมหนูเล็กครับ
ยินดียินดี
เชิญครับ
เชิญค่ะ แยะยังไงเนี่ย
แยรู้ว่าสวยมักนก ตลกมักได้ไง
เออเดี๋ยวมาน่ะ
อืม
เริ่มครับ
ร้อน
คนนี้นี่ต้องบอก multifunction มาก
ยังไง multifunction
เขาเป็นหนุ่มมาดเซอร์ตาโตคิ้วเข้ม
เออ
เป็นทั้งนายแบบและช่างภาพมืออาชีพ
อันนี้คือสเปคเลยนะของสาวๆเลย
ถูกต้องทุกอย่างครบบทคุณผู้
หันเลยอ่ะ
ขึ้นมา เจ็บด้วยเจ็บ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูครับ ผมเป็นผู้ชายมาสเซอร์ คิ้วเข้มตาโตนะครับ ผมมีอาชีพเป็นนายแบบครับ แล้วก็เป็นช่างภาพมืออาชีพ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นแบบให้เขาถ่ายภาพอยู่ข้างหน้า จนผมเริ่มสนใจหันมาอยู่เบื้องหลังดูบ้าง ผมว่าการถ่ายรูปเนี่ยก็เหมือนกับความรักครับ ถ้าเราลั่น speed shutter ช้าไปเนี่ย ภาพที่ชัดมันอาจจะเบลอได้ สาวๆ คนไหนอยากเห็นผมรัว speed shutter นะครับ หันมาได้เลยครับ
รู้ไหม
ไปเลยไปเลย
รู้ไหมว่าตอนที่เขาเดินออกมาแล้วมันเงียบไปพักหนึ่ง
เพราะอะไรเพราะอะไร
คืออะไร
อยากรู้มาก
คือมันสไลด์ตัวมาแล้วลื่นแพลกตรงนี้ แล้วมันจุก เอ๊ะ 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 แป๊บหนึ่ง
เออหลังมันก็ไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
เออตัวก็แค่นี้
อ่ะแย้คะว่าไงคะ
แย่ขอใครก็ได้ช่วยปิดไฟให้หน่อยครับ
เดี๋ยว ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรกเขาบอกว่า
ให้เกียรติผมด้วยให้เกียรติผมด้วย
เออให้เกียรติเขาด้วย
ค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวคุณเป็นนายแบบแบบอะไร
ครับ ฮะ
ในแบบอะไร
ก็แบบที่ผมเป็นเนี่ยแหละครับพี่
ในแบบนี้แหละจะบอกให้สวยกว่าหญิงแย้เขาก็มาแล้ว
เออ
ให้เกียรติเขาหน่อย
เดี๋ยวก่อน แล้วบอกเป็นช่างภาพ ทำไมเป็นกล้องทางไกลที่พกมา
จะได้เห็นความรักชัดๆนะครับ
โอ้
จะได้เห็นความรักชัดๆ
ท่าเต้นน่ะตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนู้นเต้นสนุกมากเลยอ่ะ
อ่า
ขอดนตรีอีกรอบได้ไหมดนตรี
โอ้ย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 
เออ เออประเภทประเภทพวกใช้คอจิกเหมือนกันนะ สองคนนี้อ่ะ
แล้วใบหน้าด้วย
ถ้าดูก็อยากปิดไฟทางเราว่าไง
คือที่หนูเปิดมาเนี่ยเพราะว่าได้ยินเสียงดนตรีแต่ว่าเขาเนี่ยเขาชอบมากเขาบอกเอาเลยเอาเลยยังไม่ออกมาเขาจะโยกแล้วบอกอย่าเพิ่งโยก
เออ
เขาชอบคุณมากเลยอ่ะ
อ้าว
เออ
นี่เล่นวิธีนี้เหรอ
อ้าว
และที่ลุกขึ้นมาเต้นนี่หมายความว่าไง
ก็คือมันไง
เอออ้าว
ชอบ
หน้าต้องไซส์ตลอดเวลาอยู่ที่คุณแล้วคุณหล่อหล่อเลือกได้ตอนนี้
คุณหล่อคุณภูคุณภู
คุณภู
อืม
หญิงแย้หรือหนูเล็กครับผม
แป๊บนะแป๊บนะ
ใครบอกหญิงแย้จะโกรธนะ ใครบอกหญิงแย้โกรธนะ
ไป
ไม่ต้องเกี่ยงกันครับ
เออ
คนที่โยนให้คนนั้นพี่หนูเล็กดีกว่าครับ
ทีมหนูเล็ก
ฮะ
ทีมหนูเล็กครับ
เชิญค่ะดนตรีมาดนตรี
อ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เนาะ
ได้ตัวอะไรมาวันนี้
มันเถอะ
เอานะเพราะตัวดีๆมันก็มีอยู่
เหนื่อย เออ
ใช่
นี่ไปสองเลยเนี่ย
เหนื่อย อะไรคุณแม่
โอ้ยเร็วมากอ่ะ
ถ้าได้อยู่ด้วยกันจริงๆก็คงบันเทิงกันทั้งบ้านเลยเนาะ
มันเดิมไง
นะ
เออ
ดูดูแล้วน่าจะทิ่มกันทั้งวันนะ
ใช
เนี่ยกิ่ง
ครับผม่
เต้นกันทั้งวัน
ทองใบหยก
เออ
เออ
อ่ะต่อกันเลยเริ่มครับ
โอ้ย
ต่อไปครับหนุ่มนักกีฬาเทควันโด
โอ
อืม
ลูกครึ่งไทยสวิส
้
โอ้ย
คุณยูลิสครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อยูริสครับ สูง ตาโต จมูกโด่ง เพราะผมเป็นลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ก็ผมเป็นผู้ชายชิวๆครับสบายๆ
แม่มาแล้ว
แล้วก็ผมชอบออกกำลังกายครับ โดยผมเชื่อมาเสมอว่า การที่เราดูแลร่างกายตัวเองดีเนี่ย ก็เป็นสิ่งแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะดูแลคนอื่นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนครับผม
มาด้วย
เพราะฉะนั้นให้ผมได้ดูแลพวกคุณและให้ผมได้ปกป้องคุณจากคนอื่นด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ
สวัสดีครับผมอ่ะแย้จ้ะหันมาก่อนเลย
ตื่น
คือตอนนี้เขาบอกว่าเทรนนักกีฬามาแรงอ่ะ
เออ
มันก็ควรจะต้องเป็นของคู่กันกับผู้หญิงแรงๆอย่างแย่หรือเปล่า
อ๋อ
แต่ บอกกันเลยนะคะว่าใส่เสื้อสีแดงไม่ใช่ว่าจะแรงไม่ใช่ว่าจะร้าย
อันนี้อันนี้เขาเป็นใครคุยคนเดียวหรือ
แนะนำตัวเองอยู่ไม่ได้บ้า
อ๋อ โอเคเออเอองง
อ่ะไปดูเล็ก
เออ
หนูเล็กค่ะเชิญ
อายุสิบเก้าเองอ่ะ
ค่ายดิ
ชอบกินไหมคะ ชอบกินไหม
มีให้เขากินเหรอ
กินไหมอ่ะ
ฮะ
มีให้เขากินเหรอ
กินไหม
มีให้ไหมล่ะ
มีในตู้เย็นเพียบเลย
ต้องเปิดตู้เย็นก่อนด้วยนะ
ใช่ต้องเปิดตู้เย็นก่อนเปิดออกมา
มัน
เก็บไว้นาน
มันอาบตู้เย็นไม่ได้เอาถ่านไปไว้ไงมันอาบเออเบสเชิญค่ะ
ไม่ตายแล้วแต่ละคนถึงพี่เนี่ยนะคะจะเล็กแต่พี่ก็เร้าใจนะคะหนู
เออ
อ้าว
ผมนี่เหงื่อตกเลย
เหงื่อตกเลยอ้าวพี่ไฮครับ
เล็กๆหลบไปใหญ่ๆมาแล้ว
ใช่ ถ้าอยากฝึกเทควันโดให้เก่งมากกว่านี้บ้านมีสามหลังลูก
เอาอีกแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรเบสอะไรเบส
แป๊บนึงนะทำไมเขาต้องรับมาด้วยว่าเขามีบ้านสามหลังเอาอย่างนี้เนาะถึงพี่จะไม่มีบ้านนะแต่พี่ก็มีรถขับขับไปส่งได้แบบตอนที่แบบว่าไปออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะทำเป็นแบบว่าที่ซ้อมเทควันโดให้อย่างเดียวเลยก็ได้ ถ้าอยากกินถ้าอยากกินไม่ต้องไปเปิดตู้เย็นลูก
อ้าว
จบแล้ว
ยูริส สี่สาวสี่สาวคนไหนดีครับ ต้องบอกเหงื่อตกจริงๆนะเนี่ย
เออ
หญิงแย้ครับผม
ทีม
พี่หญิงแย้ครับ โอ้โห
อะไรคืออะไรคืออะไร
ซ้อมซ้อมเตะหน่อยสิ
เออ
อยากจะแบบว่าเตะขาสูงๆจะได้พลาดสะดวกสะดวก
เตะคอเลยค่ะเตะคอเลยค่ะ
เตะก่อนไหม ฝากไปซ้อมด้วยนะคะ
ได้ครับผมยินดีครับยินดี
โอเค
ช้าๆได้พระเล่มงาม
ได้แล้ว
แต่ต้องบอกวันนี้เนี่ยเป็นวันรวมของดีนะ
นี่ทำไมอ่ะ
ดีๆเยอะเหมือนกันนะ
จริง
ใช่แล้วต่างชาติก็เยอะอีก
ไม่แล้วเหรอ
มาอีกแล้วเมื่อกี้เบนได้ไปแล้วหนึ่ง
ได้ไปแล้วค่ะหนึ่งคน
เดี๋ยวมาอีกไม่รู้จะเข้าทีมไหน
ทีมหนูเล็กทีมหนูเล็กหนูอยากเห็นเขาคุยภาษาอังกฤษกัน
เออ ไหนฝึกไว้ก่อนไปฝึกก่อน
ไหนลองคุยกับชาคิดสิ
โอเคชาคริส you know and miss so having uh, I love you ma'am May funding spring having May
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้า
Mono twenty-nine, Motion Non-Stop Channel.